สวัสดีค่ะ อาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ วันนี้ทุกท่านที่ได้เปิดมาฟังคลิปนี้นะคะ ก็อาจารย์แอ้จะออกมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารนะคะ ซึ่งทางตักศิลาของเรานะคะ จะออนแอร์นะคะ YouTube ทุกคลิป แล้วก็ดาวเด่นประจำของแต่ละท่านจะย้ายไปอีกช่องหนึ่งนะคะ ท่านใดที่ติดตามอาจารย์มาโดยตลอด หรืออาจารย์ท่านอื่นในตักศิลาของเรา สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้ที่ช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะคะ เดี๋ยวจะมีรูปภาพขึ้นไว้ให้นะคะ ถ้าท่านใดที่อยากจะรับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวง จากของอาจารย์แอ้เอง จากของอาจารย์ท่านอื่นๆ ในสถาบันตักศิลาของเราก็เข้าไปติดตามชมได้ที่ช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรา ย้ำค่ะ เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะคะ มีรูปภาพขึ้นไว้ให้ เข้าไปกดติดตามไว้ได้เลย เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆ สำหรับในทุกๆวันนะคะ ก็มีหลายๆท่านถามมาอาจารย์หายไปไหนมาหลายเดือนเลยนะคะ ก็ทางกลุ่มนะคะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ในการออนแอร์ YouTube แล้วก็สืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ ก็หลายๆท่านในกลุ่มอาจารย์ก็คือยังไม่สะดวกในการที่จะมาออนแอร์ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในกลุ่มไลน์ก็ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนสำหรับพี่ๆที่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์แล้ว ก็จะเป็นที่รู้กันค่ะว่าดาวเด่นในทุกๆวันเรามีให้ทุกวันนะคะ ทุกท่านอยากจะรับฟังข่าวสารหรืออยากจะรับดาวเด่นแบบนี้เข้าไปฟังในช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษจริงๆค่ะ อาจารย์ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องที่อาจารย์แจ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสดีๆ ในรับเลขรายวันดีๆ ในช่องใหม่ได้เลยนะคะ เจอกันค่ะในช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะคะ ก็เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ